สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้น้องอินดี้ จะพาเพื่อนๆมาดูสมาชิกใหม่ของน้องอินดี้ คลอดอีกแล้วค่ะวันนี้วันพฤหัสบดีค่ะ วันพฤหัสบดีตัวนี้เนาะค่ะบนคลอดมาเช้านี้ ตัวนี้ค่ะน่ารักไหมคะ เป็นตัวผูนะคะ ตัวนี้เพิ่นกะอยู่น้ำมาเกือบ เจ็ดแปดหรือเก้าปีแล้วจ้ะคันจำบ่ผิดเนาะค่ะแม่แม่คอกแม่รักเนาะจ้ะบ้านเฮาเอิ้น เพิ่นให้ลูกมานี่หลายโตเลยได้จ้ะว่ามันเจ็ดโตหรือแปดโตแล้วค่ะ เป็นพ่อเป็นแม่คอกแม่รักเนาะค่ะ ที่เลี้ยงมาหลายปีแล้วมีลูกเพิ่นค่ะตัวนี้ได้เป็นตัวผู้ค่ะ คลอดมาเช้านี่เนาะจ้ะ ออกมาเบิ่งเนาะค่ะพอบ้านเพิ่นออกมาเห็นย่างยงยงอยู่ค่ะ <laughs> บ่ได้น้องเด้ค่ะตัวนี้บ่ได้น้องเพิ่นคือสิกินแล้วเนาะค่ะมันเป็นยาน้ำนมว่าซั่นผู้เฒ่าโบราณเพิ่นว่าเนาะค่ะเขาเพิ่นกินรกของเพิ่น จากบ้านเฮาเอิ้นน้องเนาะค่ะนะภาษาไทยเพิ่นก็จะเอิ้นรก รกของควายนะคะ ตัวพุ่นค่ะเพิ่นคลอดวันอังคารค่ะ ตัวนี้คลอดวันอังคาร เกิดก่อนตัวนี้อยู่ค่ะ เกิดก่อนตัวนี้น้อยนี้อยู่ค่ะ มันเพิ่นเกิดวันอังคารนะคะ นี่แม่เพิ่น ปีนี้ได้สมาชิก สองแล้วค่ะ แต่ว่าเป็นตัวผู้หมดค่ะตัวผู้ บ่ได้ตัวแม่ได้ค่ะแต่ว่าก็รออยู่ค่ะเหลืออีกสองแม่หรือสามแม่อยู่ค่ะ แม่พันธุ์เนาะค่ะ นี่เป็น วิถีชนบทเนาะค่ะบ้านนอกบ้านบ้านเฮา อันนี้เป็นมูลสัตว์นะคะเป็นมูลของเพิ่น มีแต่มูลล้วนๆเลยค่ะนี่จะบ่มีแบบว่าเอาแกบมาป่นเนาะค่ะ นี่เขาเรียกว่ามูลสัตว์ทางธรรมชาติค่ะ นี่แหละค่ะเป็นคอกคนนะคะเนาะคอกควายของน้องอินดี้ ทางนี้จะเป็นฝั่งทางนี้จะเป็นวัวนะคะจะมีวัวนะคะ แต่ว่าจะเอา ตัวคนคลอดใหม่ค่ะมาอยู่พักผ่อนเนาะค่ะเนาะ น่ารักบ่ตัวนี้น้อยนี่น่ารักบ่นี่หืม เพิ่นก็กินนมแหล้วเนาะค่ะเพิ่นคลอดมาก็กินนมก็แข็งแรงนะคะ เพื่อนเพื่อนร่วมคอกค่ะย่างไล่ๆอยู่ หลายตัวอยู่ค่ะ คือเมียเพิ่นบ่ได้ออกคอกเนาะค่ะเพิ่นก็จะไปไกลบ่ได้ ก็ต้องอยู่ อ้อมๆแอมๆอยู่แถวนี้แหละค่ะมื้อนี้ คือบ่ทันเอาไปล่ามทางนอกแล้วค่ะเพราะว่าลูกเพิ่นยังอ่อนอยู่ ให้เพิ่นแข็งตัวจักหน่อยค่ะ จังสิเอาเพิ่นไปผูกไปข้างนอกเนาะค่ะเนาะตามทุ่งนานะคะ นี่คือเป็นสัตว์เลี้ยงของน้องอินดี้ค่ะ น้องอินดี้ก็มีอาชีพทำนาเนาะค่ะเป็นหลัก แต่ก็เลี้ยงสัตว์เลี้ยงไว้เนาะค่ะ เลี้ยงควายค่ะบ้านน้องอินดี้เลี้ยงควายนะคะ จะเฮ็ดหน้าปังไข่ทั้งไต่พูดเนาะค่ะหน้าปัง สามไร่ ปีแรกนะคะลองทำดูค่ะ เพราะว่าเห็นเพื่อนๆก็เจ้าเฮ็ดกันเนาะก็เจ้าก็ได้ผลผลิตดีอยู่ อากาศร้อนมากค่ะวันนี้อากาศร้อนมาก เดี๋ยวไปทางไหนก็มีแต่แดดด้วยค่ะพูดอากาศร้อนหลาย เดี๋ยวยายจะพาไปชม หน้าปังของน้องอินดี้ อันนี้ก็จะเป็นบวก ไว้ถ้าเล่นน้ำเนาะค่ะ เวลามันห่อนมันก็จะมาเกียกน้ำขี้ตุ่ม ดูสินั่งกันเป็นแถวเลย ห่อนบอพากันเข่าหุ้มเร็วๆเพิ่นจะเข่าคอกน้ำแม่เพิ่นเนาะค่ะมันกับเข่าบ่ได้ มายืนเป็นแถวเลยค่ะ ก็ปลูกข้าวโพดค่ะปลูกข้าวโพด น้องอินดี้ปลูกข้าวโพด จะเป็นได้ผลผลิตบ่ค่ะปีนี้คือห่อนแท้ ผลผลิตจะได้ไหม จะพาเดินมาดู บ่อปลานะคะ บ่อปลาบ่อปลา นี่ก็เลี้ยงปลาไว้นะจ๊ะเลี้ยงปลา ธรรมชาตินะคะก็เลี้ยงกบ กบพ่อพันธุ์เนาะค่ะ แม่พันธุ์พ่อพันธุ์ ก็จะเอาไว้นี้ นี่คือกบแม่พันธุ์ ดินดอกเด็กดอกเด็ก นี่น้ำเนาะค่ะ ข้างใต้ก็จะเป็นเขาหน้าปังเนาะค่ะ น้องอินดี้ลองเฮ็ดเบิ้งปีนี้เป็นจังไดเป็นแต่ได้กินน้ำเพิ่นบ่ หน้าปังค่ะหน้าปัง แต่กลมแล้วค่ะ กลมแล้วเขาหน้าปังของน้องอินดี้ จักหน่อยก็จะถอกเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะเฮ็ดไว้สามไร่ ทดสอบเบิ่งเนาะค่ะปีนี้ถ้าผ่านก็สิเฮ็ดต่อเนาะค่ะปีหน้า โอ้ยเพิ่นฮ้องหากันพี่น้อง ควายนะคะ เพิ่นฮ้องหากันหาหมู่เนาะค่ะเนาะเพิ่นบ่เห็นหมู่เพิ่น มันก็จะฮ้องหาโอ้อากาศร้อนเด้พี่น้องเอ้ย อีสานบ้านเฮาเนี่ยอากาศร้อนหลายเนาะค่ะเนาะ ยายมาพามาเบิ่งเขาหน้าปัง ของน้องอินดี้ วันนี้น้องอินดี้ก็กลับ จากโรงเรียนก็สิประมาณสามโมงแลงนะคะสามโมงแลง ค่ะ อากาศร้อนมาก คลิปนี้ก็ฝากเนาะค่ะเนาะสวัสดีเด้อค่ะเด้อสวัสดีค่ะ อันนี้คือตุ่มเนาะค่ะ ตุ่มใส่กุ้งไหมคะนี่ตุ่มใส่กุ้ง แต่ว่าท่านได้ยามอยู่ว่ามันถือบ่ ตุ่มใส่กุ้ง พูดนะคะก็สิเอาเหงื่อใส่เนาะค่ะเนาะ กุ้งฝอยบ้านเฮานี่แหละจ้ะ คลิปนี้ก็ขอสวัสดีค่ะจบคลิปเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ